เพราะถ้าตามโครงการอาจารย์อยู่แล้วไม่ต้องห่วง ตั้งแต่น้ำยังจะเป็นน้ำนมแล้ว
นม เทแตงน้ำเป็นน้ำนม
เดี๋ยวค่ะอาจารย์
เป็นไงบ้างคลิป วันนี้ เป็นไงบ้าง
ยอดมากค่ะ
มีที่4แค่นั้นเอง
ที่สี่ค่ะ
โอ้ทะลุเป้า
สงสัยเราต้องปูเสือเพิ่ม
ต้องเสืออันเดียวไม่พอแล้วต้อง 2อันแล้วเนาะ
เสือไม่พอค่ะ
โอ้สุดยอดจริงๆเลยวะ นี่นางฟ้านางฟ้า มาแล้วครับสวัสดีครับวันนี้เกษตรกล้วยก็อยู่ที่สวนแตงป่ามะพร้าวเกษตรกล้วยๆนะครับวันนี้ก็ พามาดูแตงกวาอายุ33วันนะครับแต่วันนี้นะครับ มี แขกผู้มีเกียรตินะครับ สูงสุดนะครับของเกษตรกล้วยๆครับมาตรวจแปลงนะครับที่เกษตรกล้วยได้เกริ่นไว้ก็คืออาจารย์พจน์ปัญญาวรธรรมแต่อาจารย์พจน์มาถึงแล้ว ลงรถหายไปไหนไม่รู้นะครับ ตอนนี้ก็ต้องมาตามในสวนแตงนะวันนี้ 33 วันนะครับจากที่อาจารย์พจน์เคยมาเยี่ยมชม ตอนน้องแตงอายุ 20 หรือ 21 วันนี่แหละครับ หน้าเท่าเอวอาจารย์พจน์นะวันนี้อาจารย์ได้มาตรวจแปลงให้เกษตรกล้วยๆแล้วว่าเป็นอย่างไรบ้างอยู่นู่นอาจารย์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้มา
อ่ะ
วันนี้มาตรวจ
มาดูการเปลี่ยนแปลง
ครับผม
วันนั้นอาจารย์มาแตงน่าจะ ไม่ค่อยสวยเนาะเพราะว่าติดเชื้อไวรัสด้วย
ครับ
แล้วก็ให้แก้ไขแล้วก็ช่วงนั้นน่าจะ20เท่าไหร่20
20 21 วันนี่แหละครับผม
อยู่ประมาณเข็มขัดอาจารย์มั้งประมาณเอวประมาณเอว
ใช่ประมาณเอวของอาจารย์นี่แหละครับ
ก็ถ้าดูคลิปเก่าก็น่าจะเห็นเนาะวันนั้นอาจารย์ก็อยู่แถวๆนี้แหละเดินเลาะๆและๆชี้ทำนู่นทำนี่ให้
ครับผม ครับ
แล้วก็วันนี้มาก็ตกเท่าไหร่กี่วันละจาก21วันนี้ก็
ประมาณ12วันที่
12วัน
ครับผม
อ่ะสุดมืออาจารย์
สุดไหมอาจารย์
สุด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 แล้ว
<laughs> สุดมืออาจารย์จริงๆเลยมืออาจารย์
เลยแล้วเลยครับเลยแล้วครับ เลยไปแล้วครับโอเคก็แสดงว่าแก้ไขได้ถูกทางถูกวิธีละโอเคก็สั่งแก้ไขงานมาดูลูกแตงนะ
อ่าฮะ มาครับโอ้
อ่ะโอเคตอนนี้อันนี้เก็บวันไหนวันแรก
อันนี้เก็บเข้าวันที่3 ครับผม
วันที่3แล้วโอเค
4 วันวันนี้ครับนะ
คุณหนึ่ง
อ๋อ
ไซส์นี่มันมาเยอะเกินไปป่ะ
อันไหนครับอาจารย์เด็ดมาเลยครับอ๋อ
นี่ คือจริงๆแล้วไซส์นี้มันสวยก็จริงนะ
ครับสวย
อย่างลูกใหญ่เนี่ยลูกนี้ก็ได้
ครับผม
ผมหาลูกใหญ่
อาจารย์เด็ดมาเลยครับ ก็คือเก็บทิ้งไว้ลูกเล็กนะครับอาจารย์
เข้าใจเดี๋ยวอาจารย์จะดู ลูกนี้นี่คือถามว่ามันสวยไหมมันสวยแต่มันเป็นลูกใหญ่
ครับ
มันลูกใหญ่มันราคามันไม่ได้มันต้องได้ราคาลูกนี้ถูกไหม
ใช่ครับลูกนั้นแหละครับใกล้ๆมืออาจารย์นะ
ลูกนี้ ก็อาจจะต้องสั่งงดน้ำหมักช่วงเย็นวันเว้นวันแทนไหม
อ๋อ
เพราะว่ามันจะเป็นลูกใหญ่เกินพอมันลูกใหญ่เกินปุ๊บราคามันจะไม่ได้
ก็ได้ครับ
นี่ราคา
ก็คือโต <laughs> มันโตไว
มันโต แต่มันโตไวแต่มันคนละราคา
อ๋ อ อืม
ใช่ไหมเออนี่มันคนละราคาเออ
ครับผมแต่ความสดความใส
ครับ นี่เออมันโอเค
ของผิว ครับผม
แต่ถ้าไซส์นี้เนี่ยมันไซส์ตัวนี้ถ้าตอนนี้ส่งไซส์นี้เท่าไหร่
อ่า เด อ่าส่งที่40ครับ
เออตัวนี้มันก็น่าจะ35
35
อยากทำให้ทำไซส์3ไซส์40ดีกว่า
ใช่ครับ อ่าฮะ
เออไม่ต้องให้มันโตมาก
ครับ
งดน้ำหมักวันเว้นวันก็ได้ครับตอนนี้
อ่าฮะ
เออนี่แหละ เพราะว่าคนงานเขากำลังเก็บตามหลังมา
อืม เป็นยังไงดกไหมสาวๆวันนี้เยอะกว่าทุกวันแน่
ครับเพราะว่าอ่ะโอเคก็เดี๋ยวเราออกให้เขาเก็บแตงกันไปนั่งไปถ่ายข้างนอกกัน
ๆครับผม ก็จากที่21วันมาผ่านมา12วันอาจารย์เห็นผล
กับ กับ กับก็
บอกว่าให้ฉีดน้ำหมัก
ให้ฉีดน้ำหมักเร่งหน่อยเพราะว่าช่วงนั้นที่เร่งให้ฉีดน้ำหมักเพราะว่า
ครับ
แตงเรา มันติดเชื้อด้วยเนาะมีเชื้
ครับผม
อนู้นเชื้อนี้มาทั้งไวรัสทั้งมันหลายเชื้ออยู่ที่ความเห็นช่วงแรกๆตอนนี้แก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ครับ ครับ
ตามที่อาจารย์
โอ้
สั่งงดน้ำหมักละ
<laughs> สั่งลดลงเนาะ
สั่งลดลงสั่งลดลงสั่งลดน้ำหมักได้แล้ว
ก็
คือมันจะไปเกินเอามา
อาจารย์ดูตรงนี้ครับ
ไหน เออ
มันมีอะไรเกิดขึ้น
อ๋อตาข่ายตัวนี้ก็คือ คือถ้าแตงมันขึ้นสุดเนาะ
ครับ
แล้วมันจะโค้งกลับ
เพราะว่ามีประสบการณ์จากแปลงก่อนๆมา
ก็เลยทำให้มันร้อยมาเงี้ย
อ่าฮะ
ตอนนี้จะเป็นค้างบวบ
เออฮะ
กลายเป็นค้างบวบแทนแล้ว <laughs> มันก็จะเลื้อยมาแล้วมันก็จะห้อยอย่างนี้ตอนนี้เราจะเก็บง่ายแล้ว
ครับผม ครับผม
<laughs> ตอนนี้ก็ใช้เทคนิคก็แต่ละคนทำงานก็หาเทคนิคเนาะเพราะต่างคนต่างมีเขาเรียกว่าความเชี่ยวชาญไปเรื่อยๆ
ครับ
อาจารย์ก็จะเน้นเรื่องความสวยความงาม
ครับ
ทำยังไงมันจะหวานจะกรอบใช่ไหม
ครับ
แต่เรื่องเทคนิคต่างๆเนี่ยก็ทางเกษตรกล้วยๆเขาก็ปลูกแตงมาหลายเที่ยวเนาะ
ครับ
ในกลุ่มก็เหมือนกันก็พยายามคิดหาวิธี
ครับ
ว่าเราจะทำยังไงไม่ให้แตงมันก้มเร็ว
นะฮะ
เนี่ยนี่
เลยทะลุค้าง
นี่
<laughs> ดูแล้ว
เนี่ย มันทะลุขึ้นไปเนี่ยเอามันน่าจะ2 เมตรกว่าแล้วเนี่ยสุดมืออาจารย์ก็2
ครับ
เมตรกว่าแล้วเนี่ยคือถ้ามันสูงขึ้นปุ๊บมันก็ต้องกดคอลง
ครับ ครับ
ตอนนี้เราก็มันตกมาปุ๊บมันก็จะมาอยู่แถวนี้ใช่ไหม
ครับมาที่แถวนี้ก็
เราก็จะเก็บง่ายแล้วให้เดินเก็บเหมือนถั่วเหมือนไอเดิน
ติดตะข่ายที่อยู่บนหัวอาจารย์นี่นะ
เดินเก็บเหมือนบวบแล้วตอนนี้
อ่าฮะ
<laughs> จากบอกว่าปลูกแตงนี่จะไม่ว่าไอ้ปลูก แตงบวบ
แต่
<laughs> เห็นไหม
ครับผมแล้วตอนนี้มันจะเพิ่มผลผลิตได้ด้วยอาจารย์เพราะว่า
ถูกครับเพราะว่าตัวนี้มันยืดออกมาปุ๊บผลผลิตมันก็จะดูสวยกว่าที่มันกบลงมา
ครับเพราะมันจะไม่ทึบไม่ทับกันอย่างนี้ใช่ไหมอาจารย์
ครับนะครับนั่นแหละมันก็ข้อดีเลยคนเก็บแตงจะได้มีร่ม
อ้าว <laughs> แตงจะได้มีร่มนะ
<laughs>
ครับ
ก็คงจะให้ลดน้ำหมักลงก็คืออาจจะฉีดสลับวัน
ครับผม
เพราะว่าเราต้องการคัดไซส์ของราคาครับเพราะว่าอย่างที่ผมเห็นเนี่ย
อืม นะครับ
ผมว่าราคาคือมันสวยมันกรอบมันใหญ่มันต้องหวานปกตินั่นแหละครับมันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแต่ว่าเนื่องจากราคามันอาจจะคนละเกรดเพราะว่าลูกใหญ่ขึ้นไปหน่อยมันก็อีกเกรดหนึ่ง
ครับ อืม ครับ
ลูกประมาณสวยๆมันก็อีกเกรดหนึ่ง
ครับ
เราก็ทำทั้งสองราคาไปตัวไหนมันใหญ่เราก็เก็บตรงนั้นไปแต่ว่าเราอยากได้ตัวที่ราคาสูงกว่าให้มันเล็กลง
ครับหาลูกเล็กลง
ให้ มันรู้ให้มันเยอะกว่า
ก็คือมันโตไวกว่าใช่ไหมครับถ้าเราฉีดต่อเนื่อง
มันโตไว ก็ฉีดต่อเนื่องถ้าวันต่อวันเนี่ยเผลอๆจะได้ลูกเท่าแขนไหม ผมเห็นแตงร้านเขาอ่ะ
ครับ
ปกติเขาเอาแตงร้านมาเนี่ยถุงหนึ่งเนาะเขาจะหันหน้าชนกันอย่างนี้ใช่ไหม
ครับผม
คุณหนึ่งสังเกตนะ
เคยเห็นครับสองแถว
แต่ตอนนี้พอฉีดน้ำหมักอาจารย์ไปแล้วมันชนอย่างนี้ไม่ได้มันต้องได้แถวเดียว
อ่าฮะ ในถุงก็ขวางได้ลูกเดียว
มันขวางได้ลูกเดียวแต่ลูกเดียวก็ยังจะถุงไม่พอไงเพราะมันทั้งใหญ่ทั้งยาว
อ่า ครับ ครับ
มันใหญ่ยาวแล้วมันไม่ได้ใหญ่ยาวแบบแก่มันใหญ่ยาวแบบหวานแบบกรอบไง
มันเนื้อในอ่อนด้วยอ่ะ
เนื้อในอ่อนอันนี้ลูกค้าเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ซีเรียสตรงนั้นอ่ะมันคือขอให้เป็นแตงอ่อนอ่ะ
อืม ครับ
แต่ว่า คนขายมันจะคัดเขาจะคัดคนละเกรดไงถาลูกใหญ่มันก็ราคาตกลงมาหน่อยแต่มันก็หวานกรอบเหมือนลูกเล็กแหละแต่ในการเอาไปรับประทานหรือเอาไปทำการตลาดเขาก็จะเห็นรถชนคู่อย่างนี้
อื้มครับผม ครับ ครับ อืม
ผมก็เลยสั่งให้เขาลดน้ำหมักว่าฉีดวันเว้นวัน
อืมเช่นกัน
ช่วงเก็บแตงนี่ก็คือว่าวันนี้ฉีดพรุ่งนี้ยังไม่ต้องฉีด
ครับ
ครับแต่ถ้าต้องการไซส์ใหญ่ฉีดทุกวัน
ใช้เอาต้องการใช้ใหญ่ออกฉีดทุกวัน
<laughs> สุ ทุกวัน
ยังเหมือนอาจารย์ว่าวันนั้นครับ ที่ว่าอาจารย์พูดบอกว่า เนี่ยปลูกห่างๆเนี้ย
อ่า
เดี๋ยวเพอะวันเก็บลูกอาจารย์เห็นจริงๆด้วยครับ
เห็นไหม
ได้อาจารย์ลองเดินไปดูครับ
ก็วันนั้นอาจารย์บอกว่านี่ขนาดว่า วันนั้นเกษตรกล้วยๆบอกว่าอาจารย์ห่างพอยัง ใช่ไหมผมบอกว่าโอ้ยเอาเถอะนะ
เออ
แค่นี้มันยังห่างไม่พอหรอกเห็นไหม
อาจารย์ต้องจะได้ตะแคงเดินครับ
ตะแคงเดินแล้วครับเนี่ย
<laughs>
วันนั้นมันอยู่แค่เลยเข่าเรามาใช่ไหมโอ้ยเดินยังจะเตะกันได้
ครับผม ใช่ครับ
<laughs> ตอนนี้เตะไม่ได้แล้ว
อ่า
<laughs> เบียดกันยึดเลยแหละตอนนี้ นี่แหละก็โอ้แตงมันก็ท่วมหัวอาจารย์หมดเนาะก็คือว่า
ครับ
คืออย่างย้ำเกษตรกรตลอดว่าถ้าเรามีความเชื่อมั่นในการที่จะใช้ผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยก็ลองโทรปรึกษาเกษตรกล้วยๆหรือโทรหาอาจารย์
ครับ ครับ
0839382074
ครับ
ปรึกษาได้ทั้งคุณเกษตรกล้วยๆและทั้งอาจารย์นะครับเรื่องปรึกษาว่าทำไมปลูกแล้วมันก็โตเร็วอย่างนี้ข้อสำคัญเนี่ยคุณหนึ่งมาดูตรงนี้
นะครับผม
เห็นนี่เห็นไหม
พึ่ง
ผึ้ง
ไปแล้วพึ่ง
ในป่าแตงเนี่ยปกติเราปลูกแตงเนี่ยผึ้งมันไม่ค่อยเข้าหรอกครับ
ครับผม
สาเหตุอะไรไหมคุณหนึ่ง
อ่า
ถ้าเราฉีดยา
ยาฆ่าแมลง
ครับ
อ๋อ
เพราะว่าไม่ฉีดยาไม่ได้เพราะว่าแมลงมันเยอะ
จนรังผึ้งมาเนี่ยครับทำรังต้นมะม่วงใกล้ๆแล้วครับตอนนี้ครับ
พอเกษตรกล้วยๆหรือว่ากลุ่มที่ดูแลงานเรื่องการเกษตรอินทรีย์ของอาจารย์เนี่ย
ครับผม
หลังๆมาเนี่ยในป่าแตงป่าถั่วเนี่ยมีผึ้งอยู่นะ
ครับ
ปกติมันไม่มาอยู่หรอกครับ เพราะเราฉีดยาฆ่าแมลงเนี่ยเห็นไหมผึ้งจะเยอะมากครับทุกที่
อืม อ่า ครับ ครับ
ถามว่ามันเพราะอะไรแต่มันไม่ได้มาต่อยเราหรอกครับนี่
อ่า
เพราะว่าอะไรเขาก็มาหาเกสรเนื่องจากว่าเกสรเขามีธาตุอาหาร
อื
เขาไม่ได้มียาฆ่าเขาไง
ม อ๋อ
เห็นไหม คุณหนึ่งกินนมไหม
กินครับ
กินไข่ไหม
กินแน่นอน
กินปลาไหม
ครับผม
กินผลไม้ไหม
ใช่ครับ
กินกล้วยไหม
กินนี่ครับ
แล้วกินพวกเห็ดไหม
กินครับบ้านผมเยอะเลยครับ
อาจารย์ ก็อาจารย์เอามาทำน้ำหมัก
อ๋อนี่แหละครับผมใช่เลย
<laughs> พอมาทำน้ำหมักปุ๊บ ถ้าเรากินตาย เรากินเป็นตัวเลย
ครับ
ใช่ไหม
เป็นตอนเลย
เป็นตอนเลย
ครับ
อันนี้มันเป็นแค่ เขาเรียกว่าอะไรมันย่อยสลายจนเป็นคล้ายๆกับเป็นนาโนหมดแล้วเป็นพร้อมที่จะทานแล้วมันเป็นพร้อมที่จะซึมเข้าไปในผิวหนังผิวอะไรร่างกายของเราแล้ว
อ่าฮะ อ๋อ
ตอนนี้ผึ้งเขาก็ชอบละ
ครับ
แมลงทุกตัวเขาชอบเว้นแต่แมลงที่เขาทำลายพืชเขาไม่ชอบ
ครับ ปักดูด
ปากดูต่างๆไอ้พวกอะไรนะแมลง
อ๋อ หวีครับ
วีขาว เต่าทอง
ครับ
อะไรนะพวกนี้
ครับ
ผมจำได้ว่าคุณหนึ่งเคยพูดให้ผมฟังตอนที่ปลูกแตงยังไม่
ครับ
ได้มีความชำนาญที่ตอนอาจารย์สอนงานให้เนาะ
ครับผม
อาจารย์แต่ละวันเนี่ยแทบจะไม่ได้กินข้าว
ครับ
จะฉีดแตงมากก็จี้ตายเจ้าของเพราะว่าฉีดยาฆ่าแมลงเต่าทอง
อืม ครับ เต่าทองเต่าแตงไงครับ
<laughs> เต่าแตง ก็เลยบอกว่าคือถามว่ามันกินมันก็กินได้นิดหน่อยแค่นั้นแหละครับพอเรามาปลูกในระบบนี้แล้วผมก็บอกว่าคุณหนึ่งถ้าคุณหนึ่งไม่เปลี่ยน
ครับผม ครับ
เกษตรกล้วยๆไม่เปลี่ยนทางบ่าวยุทธก็ดีหลายๆท่านที่ทำงานร่วมกับอาจารย์เนี่ย
ครับ
ถ้าเราไม่เปลี่ยนมาเป็นอินทรีย์เนี่ย
ครับ
เราก็จะหนักเราหนักด้านสุขภาพ
อืมใช่ใช่ครับ
พอตอนหลังมาก็ลองมาทำตามอาจารย์บอกเอ้าอาจารย์เต่าทองมันมีแต่มีน้อยมากตอนนี้เมื่อก่อนเนี่ยไล่ฉีดยาแตง
โอ้ตายเป็นกองครับ
ตอนหลังมาไปไล่จับแค่ตัวสองตัว
ก็คือเห็นก็แค่จับ
จับ
นานๆเจอ
แต่นานๆเจอเห็นไหมมันมีกินมั่งก็ปล่อยเขาไปอันนี้เนี่ยอย่างเขากินไปแค่นี้เห็นไหม
ครับ ครับนิดนึง
นิดนึงก็ปล่อยเขาไปครับเขากินได้แค่นี้อีกหน่อยเขาก็ติดเชื้อตายเพราะว่ามันมีบิวเวอเรียเมทาเลเซียมและบีที
ครับ อืม
พวกนี้เขากินไปสักหน่อยเขาก็ไม่ไปขยายพันธุ์ได้
อ๋อ ก็คือเขาป่วยเลย
เขาป่วย
อ๋อ
แต่แล้วทางดินอาจารย์ก็ให้ใช้พวกกลุ่มบาซิลัสแล้วก็ไตรโคโดมาที่ผสมกัน
ครับ
แต่ว่ากลุ่มพวกนี้ที่อาจารย์เคยพูดเสมอว่ามันไม่ค่อยถูกกัน
อืม
เขาบอกว่าไอ้ตัวนี้มันไม่ถูกกับตัวนั้นตัวนี้ก็ไม่ถูกกับตัวนี้
ครับ
อาจารย์ก็จับให้มันเป็นพี่น้องกันซะเป็นพ่อเป็นแม่ลูกเป็นลูกกันเลย
เอามาดองกันเลยอาจารย์ใช่ไหม
ไม่ใช่
เอามา
อาจารย์เอามาให้มันกินเหล้ากัน
เอามากินเหล้า
เอามาสังสรรค์กัน
เอามาปาร์ตี้กันอย่างนี้
เอามาปาร์ตี้กัน
อ๋อให้มันรู้จักกัน งามบอก ถ้าไม่ได้น้ำหมักหลักหมื่นนี่แย่เลย
ไปไหนไปเอาอะไรแตงมาเก็บแตงมานี่
เอ้า
เอาเสียงใครอ่ะ
ไปดูดินะ
อาจารย์สวัสดีครับ
เอาสวัสดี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 
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ
สวัสดี้
อาจารย์ครับ
เอาวางแตงที่ไหน
สวน
โอ้แตงที่สวนแตงป่านี้ใช่ไหม โอ้ยนอกินได้เลยไหมเนี่ย
ได้เลยครับ
ฮะ
ต้องของแท้ของแท้จังสิละอาจารย์ ใช่ป่ะครับ
อาจารย์บ่ล้างเลยบ่ ไม่ล้างเลยเหรออาจารย์
แตงป่านี้ปลูกตามโครงการอาจารย์นะ
เรียบร้อยครับตามอาจารย์ก๊อปปี้เป๊ะ
เรียบร้อยโอ้ กินนมกินไข่แล้ว
อืม อาจารย์รสชาติเป็นไง
ทั้งหวานทั้งกรอบทั้งนุ่ม
หวานกรอบนุ่ม หวานกรอบนุ่มมันเกิดจากอะไรอาจารย์
เดี๋ยวจะหาว่า อาจารย์กินโชว์ คือถ้าทำตามโครงการอาจารย์น่ะ แตงเนี่ยเก็บจากไร่จากสวนจิ้มน้ำพริกได้เลยไม่ต้องห่วง เพราะถ้าตามโครงการอาจารย์อยู่แล้วไม่ต้องห่วง ตั้งแต่น้ำยังจะเป็นน้ำ
นม
นมแล้ว
เทแตงน้ำเป็นน้ำนมเลยอาจารย์
เทแตงออกมาเนี่ยน้ำไกลเหมือนไออะไรนะเขาเรียกอะไรนะไอ แลคตาซอย
โอ้ นี่พี่น้องครับ
ครับ